สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kp-นู๋วิว Channel วันนี้วิวนะคะจะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมดมาจัดอันดับให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงต้องเล่นกี่รอบถึงจะขึ้น diamond นะคะใน อี พี ห้าแล้วนะคะ อุ้ยเพื่อนยิงอะไร ตอนนี้นะคะมากับเพื่อนเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะคะ ส่วนวิวเป็น ส่วนวิวเป็นคนสุดท้ายนะคะ เบอร์สามคือใครไม่รู้นะคะ ไม่ได้กดมาแบบสามคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอ่อทั้งสองคนนะคะ เปิดไมค์อยู่นะคะ แต่ว่าเขาพูดกันวิวก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากได้ยินเสียงก็ อี พี หกนะคะ แต่ถ้าตกใจ ถ้า อี พี นี้นะคะ ไม่ขึ้น diamond ก่อนก็ เดี๋ยวไปช่วย ถ้า อี พี นี้นะคะ ไม่ขึ้น diamond ก่อนก็ โอเคค่ะได้ยิน เดี๋ยวค่อยไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อนเป็นอะไร เพื่อนบอกว่าช่วยหน่อย เพื่อนเป็นอะไร เพื่อนติดเหรอ อ๋อ เพื่อนเจอคน เพื่อนเจอคน ไปดิ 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 ไม่มีโคโน่ ไปได้เพื่อนเจอคน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเพื่อนเราไปเราไปช่วย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย เพื่อนอย่าเพิ่งตาย เออเพื่อนเราตายแล้วทุกคน จะค่อยๆไปนะคะ อยู่ไหนวะ
Stay alert.
อีกตายแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว แตก <laughs> ตายแล้วตายแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยนะ อย่าเราไปช่วยนะ เพื่อนไม่ได้ยินครับ เราไม่ได้เปิดไมค์ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ไม่ตกใจ โอเค เพื่อนลงมาแล้ว เป็นคนใจดีค่ะ <laughs> ใจดีมีน้ำใจ อุ้ย ตกใจ อุ้ยเป่าสามเป่าสามอ๋อได้แล้ว จะชุบ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอฟาร์มของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ฆ่าได้สี่คนแล้วนะคะ
Head to the safe zone.
โอเค ฆ่าได้สี่คนแล้วนะคะ อันนี้ก็ฆ่าได้สี่คนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะฆ่าได้กี่คน บอกเลยแหละ ไม่ได้ยินเสียงทั้งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองแน่นอน เพราะว่าขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะมีคอนเทนต์อื่น เพื่อนอยากเล่นด้วยก็อาจจะได้ยินเสียงนะคะ แต่ว่าต้องเตรียมกันก่อน อันนี้เตรียมกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าคือแบบ คือแบบมันพูดไม่ถูก อืม โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องคิดคอนเทนต์อื่นด้วยนะคะ ถ้าคิดออกนะคะ ก็จะ เพื่อนทั้งสองคนนี้นะคะ อาจจะมาขอเล่นด้วยใหม่นะคะ โอเค เบอร์หนึ่งเจอศัตรู โอเค เดี๋ยวไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ เพื่อนนี่แหละ เบอร์หนึ่งคนอยู่ไหน คนอยู่ไหน คนอยู่ไหนกะ คนอยู่ไหนกะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนนะคะ ก็ได้ เอ่อ อะไร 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 มันก็ได้เอา อ่า ไอ <laughs> ไอว่าสั้น airdrop ลงมานะคะ อุ้ย มีคน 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 ไปดิ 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 ไป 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 เพื่อน ไป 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 เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงไหนคะ มันอยู่ด้านบนใช่ไหม ถ้าตรงนี้ไม่อยู่ อุ๊ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอคนแล้วค่ะ เจอคนแล้ว มันก็จะตายกับทุกคนละ เอาเฮ้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปช่วย
Help me!
โอเค เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ใครเลือดน้อยคะ นี่ โอเค ทีมพร้อมนะ โอเค ไม่ต้อง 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 โอเค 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 ไปเลย ด้านบน ด้านบน มันอยู่ด้านล่างอะ เบอร์หนึ่งเห็นเปล่า อยู่ไหน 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 อยู่ไหนวะ เหลืออีกสิบเอ็ดคน สิบเอ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่วะ ลืม <laughs> บวกเลขพี่เก่งค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่เจอคนแต่ว่าเบอร์ เบอร์สามนะคะโดนยิงโอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยขอบคุณขอบคุณมากเดี๋ยวเพื่อนจะตายอุ๊ยคือไอ้บอจะหมดแล้วอ่ะ เอ้า ช่วยไม่ได้นะฮัลโหล เหยียบหัวหน่อย เอา เอา เพื่อนจะยิงค่ะ อุ้ยมันแบบ เอาไว้เสียงตายตายก็ไม่เป็นไร เข้าวงก่อน เข้าวงได้ก็บุญแล้วอุ้ย อุ้ย ใครยิงวะโอ้ย สับเร็วเกิน ค่อยๆแอบขึ้นไปแล้วกันนะคะ ไอ้วอตรงนั้นจะปะ เหลือตอนนี้เหลืออีกหนึ่ง เอือ